وبركاته. قال الله تعالى: أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Alhamdulillah, satu ayat yang ada hubungan dengan ประเด็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศสวีเดนนะซึ่งมีชาวอาหรับคนหนึ่งจากเชื้อชาติอิรักได้เผาอัลกุรอาน Bakar Quran, istihza, panggil hina, ejek terhadap Al-Quran. Salah satu di antara siri-siri siri-siri menghinakan Quran daripada satu negeri kepada satu negeri. Ya. Kalau dulu pernah berlaku เคยเกิดขึ้นสิบกว่าปีที่แล้วโดยซัลมันรุชดีนะชาวอินเดียนะเขาไม่ได้เผาอัลกุรอานแต่เขาได้เขียนหนังสืออายาตุชัยฏอนนะตำนองนั้นแหละอายาตุชัยฏอน Quran itu ialah ayat-ayat syaitan. หลังจากนั้นก็ตอนนั้นก็คุไมนีนะซึ่งเป็นประมุขของอิหร่านได้ประกาศนะให้รางวัลใครจะไปกล้านะซัลมานรุชดีก็จะให้รางวัลเป็นล้านๆนะดอลลาร์นะก็หลังจากนั้นก็เขาหนีไปเงียบอยู่ประเทศอเมริกาแล้วก็สองสามเดือนที่แล้วก็เขาขึ้นเวทีนะปราศัยเกี่ยวข้องกับเรื่องไม่ใช่เกี่ยวข้องกับกุรอาน tapi orang pergi pergi tikai dia eh, pergi tikai dia, mata dia punah dan dia masuk hospital. Pada tu laku di Sweden หลายครั้ง eh banyak kali. Ha, Sweden ni เป็นประเทศที่เสรีนิยม liberal ya, dia ไม่มีกฎหมายที่ห้ามคนที่จะทำอะไรต่อศาสนาอื่นได้นะ liberal ประชาธิปไตยที่ไม่มีขอบเขตซึ่งเราเรียกว่าประชาธิปไตย liberalisme นะที่ให้เสรีภาพแก่พลเมืองประชาชนของเขาจะทำอะไรก็ได้แต่ไม่ว่าจะละเมิดสิทธิของศาสนาอื่นเขาก็ทำได้ คนนี้ก็ อันนี้จากคนอิรักที่ ลี้ไปไปสวีเดน เขาเพราะว่าเพราะอัลกุรอานนี่แหละ ทำให้เกิด ก่อการร้าย นี่คือ มนุษย์ที่ อะไรนะ บางคนบอกว่าเป็นคนที่โง่ นะ ไม่มีไม่เคารพต่อศาสนา ว่าอาจจะเป็นอาซิสมาเขาไม่มีศาสนาก็ได้นะ เขาเกลียด ฉะนั้น เรื่องเกี่ยวกับ อิสลาโมโฟเบีย ตอนนี้ มาเปลี่ยนเป็นกุรอานุโฟเบีย นะ โฟเบียแปลว่า ความเกลียดชัง นะ benci marah tak kena kepada Islam. Kalau Islamophobia, kalau Quranophobia makna tak kena Quran. เพราะ Quran นี้เป็นสาเหตุ ในมุมมองของเขาว่า เป็นสร้างผู้ก่อการร้ายนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ตั้งแต่กุรอานอินฮาซัลกุรอานยะฮดีลิลลตีฮิยะอักวม แต่จริงก็กุรอานนี้ก็ยะฮดี นำทาง ไปสู่แนวทางที่มั่นคง มั่นคงกว่าดีกว่า เที่ยงตรงกว่า มีความสุขกว่า นะทุกอย่างเรา อธิบายได้เรื่องเกี่ยวกับอักวม นะ อันนี้ก็คุณลักษณะของอัลกุรอาน และกุรอานที่แท้จริงนะก็ อัลลอฮ์ก็ได้รับรองแล้วว่าจะปกป้อง นะไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าเขาจะเผากุรอาน ล้านครั้งก็กุรอานก็ยังอยู่ นะในหมู่สังคมมุสลิม นะจะอยู่ในอกของมุสลิม นะอัลกุรอานจะไม่หาย นะกุรอานyang tidak terbakar, tidak jadi habu. Al-Quran tetap menjadi apa ni cara hidup, ya, วิถีชีวิต รัฐธรรมนูญชีวิตของมนุษย์ ไม่ใช่ของมุสลิมอย่างเดียวฮุดันลินนัส ในกุรอานเราก็มักจะได้ยินฮุดันลินนัส ฮุดันลิลมุตตะกีนฮุดันลิลมุมินินเราะห์มะตันลิลมุมินินก็ ทุกคนก็จะได้รับประโยชน์จากอัลกุรอานจะได้รับตั้งนำจากอัลกุรอาน ไปสู่การมีชีวิตที่ดีกว่า มีความสุข และก็ จะไปสู่ การได้รับความเรดอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ เราในฐานะไม่ใช่ นะ อาซิสมาไม่ใช่ผู้ที่ไม่มีศาสนา และเราก็เป็นมุสลิม เรามีหน้าที่อย่างไร บ้าง ตอนนี้ประเด็นนี้เราต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะไม่ใช่เงียบ ไม่ใช่ดูในคลิปอย่างเดียว นะเราต้องมีบทบาท ในฐานะเป็นมุสลิมโดยเฉพาะพวกเราเป็นนักศึกษา เราเอาแค่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เอาสักหนึ่งหะดีษบอกว่ามันรออามินกุมมุนกะรัน ฟัลยุฆอยยิรฮูบิยะดิ ใคร เห็นดูได้ยิน ได้รู้ได้ทราบ สิ่งมุงกัรอย่างหนึ่งอย่างใดมุงกะรัน นะเป็นนักกิเราะห์นะมุงกัรรูปแบบไหนก็ตามอันนี้รูปแบบที่ นะมันสะเทือน ต่อประชาชาติมุสลิมทุกคนในโลกนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆไม่ใช่มุงกะรันซอกีรัน นะแต่มุงกะรันกะบีรันอาซีมัน ฟะยุฆอยยิรฮูลาบุดดานะฮนุตักยีรเราต้องเปลี่ยน เราต้องให้หาย เบียดี ด้วยมือ นะ ไม่ถึงว่าถ้าผู้ที่มีอำนาจ สมมติประเทศต่างๆในโลกนี้ประเทศมุสลิมโดยเฉพาะประเทศอาหรับนะเขาต้อง มีจุดยืนที่ชัดเจนต้องประณามต้องเอา อะไรบางอย่าง นะต้องเรียกทูตกลับ นะจากสวีเดนไปกลับบ้าน แล้วก็ตัด นะไบคอต น้ำมันไบคอตสินค้าต่างๆนะอย่าอยู่เงียบไม่ได้เพราะเขามีเบียดิเขามีกัว อะเขามีอำนาจเขาทำได้ในฐานะเป็นประเทศโดยเฉพาะประเทศที่ร่ำรวย นะในอำนาจในมือของเขามีมากมาย แต่อิลลัมยัสตนีถ้าเราไม่สามารถ ฟะบิลิซานิ ด้วยลิ้นของเราด้วยการเขียน การพูด ในคุตบะห์ พูดในหมู่พวกเรา บอกให้รู้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ น่าเกลียดนะเพราะไม่เคารพ ต่อ ผู้อื่นถึงแม้ว่าจะมีสิทธิเสรีภาพอย่างไรมันต้องมีขอบเขตไม่ใช่เหมือนกับสัตว์ที่ไม่มีขอบเขต ถ้าไม่สามารถที่เราจะ เปลี่ยน จะให้หาย ด้วยลิ้นด้วยการพูดของเราด้วยการเขียนของเราฟะบิกัลบิ อย่างน้อยๆระดับการตักยีรการเปลี่ยน ด้วย หัวใจของเรา นะต้องประณามด้วยหัวใจ ต้อง gapo panggil denyut, kena denyut di hati kita. Ha, tu. ให้เกิดในหัวใจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เลวร้ายมากๆนะ ถ้าคนที่มี เอ่อ มีสมองที่สมบูรณ์เขาก็จะไม่ทำอย่างนั้นนะแสดงว่าเขาไม่มีทางรอดแล้วนอกจากจะต้องทำอย่างนี้ต่อมุสลิมเพราะว่า การขยายอิสลามในยุโรปตอนนี้ก็มันเกิดขึ้นสม่ำเสมอนะอัลฮัมดุลิลลาห์ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงรักษาคัมภีร์ของอัลลอฮ์และก็จงรักษาศักดิ์ศรีของประชาชาติมุสลิมทั้งหลายอินชาอัลลอฮฺตะอาลา أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.